ตอนนี้ก็มาเดินในเมือง bad cannstatt ผิดหวัง <laughs> กะว่าจะมากินส้มตำแกเอ้ยนี่ คนคนบอกว่าจะเลี้ยงว่าไง เขาปิดเนาะ
ร้านส้มตำไม่เปิดเลยเปิดสี่โมงเย็นแต่ดูในเน็ตเขาบอกเปิดเที่ยง
อ่ะไม่เป็นไร เราก็มาหากินอย่างอื่น โค้ชเพนแกไม่ต้องเสียใจหรอกนะที่แกไม่ได้มา <laughs> เออเราก็เลยเดินเพื่อจะมาหาร้าน เอ่ออื่น เผื่อว่าเราจะ ได้กิน หรือได้เจอ เอ่อกินที่ไหนที่ใดที่หนึ่งนะ ก็มาเดินในในเมือง เมือง bad cannstatt นะ เอ่อก็เป็นย่าน ถนนคนเดิน จักกะชัยไม่หรอกนะแต่ก้าวว่าใช่แล้วไป นะ แล้วกูอีก็กำลังเดินดู ว่าเราอาจจะไปหา อะไรกินที่ ร้านญี่ปุ่น นะไปร้านญี่ปุ่น กำลังหาร้านอาหารญี่ปุ่นกัน แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ปุ่นปี้กันอยู่นี่แหละ <laughs> ญี่ปุ่นญี่ปี้ วนวนเวียนวนเปลี่ยนอ้าวดูบ้านดูเมืองเขาค่ะ ไม่เป็นไร ถือว่า เรามีโอกาสด้วยมัน International Weihnachtsmarkt ก็คือเขาจะมีมีอะไรฮะ มีตลาดคริสต์มาส มี เอ่อ เอ่องานเทศกาลคริสต์มาสอยู่แถวๆนี้แหละ ที่เมือง bad cannstatt นี่ก็เป็นน้ำพุ น้ำพุน้ำพุ่งก็อย่าไปเอา เหรียญโยนเด้อเห็นน้ำน้ำนี่คน ที่ <laughs> มีการอธิษฐานจิตนี่ไม่ว่ากัน แต่ที่พูดทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยก็ว่าไปแล้วเลย <laughs> เอออ่ะ เอ่อตามคุณอีทไป อ่ะตามไป เราประเภท เคยไปเที่ยวเบอร์ลิน ในที่สุด โอ้ นี่บ้านเก่าด้วยนี่ บ้านสมัยเก่า บ้านสมัย ก่อนเขาก็ยังอนุรักษ์ไว้จะเป็นไม้แล้วก็เป็น เอ่ออะไร ปูน กาเลอรี่ วีมัน อะไรเขาทำอะไร เป็นกาเลอรี่ อ๋อเป็นบ้านเก่า สวยงาม สวยงาม เอาเล่าสู่กันฟัง เจอไม่เจอก็ไปนะ ไปตามผู้อีคุยก็ไปแล้วนุ่น ในท่ามกลางผู้คน มากล้น เป็นคนหลอกลวง <laughs> ไม่มีใครหรอก มีฉันนี่แหละ อ่ะเล่าสู่กันฟังเนาะอ่ะเดี๋ยวถ้าเจอร้านอาหารแล้วจะ พาให้ดูว่าเรามากินอะไรกันจ้า